ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย พาจับน้ำเอา นี่ โอ้ ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย แนวกินกับกะ มาตาน้อย กินข้าว สบายดี แล้วก็สบายดี สบายดียามแลงพี่น้องเอ้ย ว่าจะเป็นพี่น้องที่เคยอยู่ไกลเนาะ ฝั่งไทยฝั่งลาว พี่น้องที่ต่างประเทศติดตามชมช่องของแม่ตาน้อยก็ทักทายสบายดี ยามแลงแม่ตาน้อยก็ชวนบ่าวคำออกมาหาเลาะก้านหากะปอมพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคือจะกินโคกะปอมพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินตั้งแต่หึงพี่น้องเอ้ย เลยว่าคือจะกินนะ กินตั้งแต่อันบ่ชอนเพิ่นไอ้ก้อยตั้งแต่หึงแต่นานพุ่นละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะได้เลาะไปหาก้านก่อนพี่น้องเอ้ย จักสิมีหรือบ่เด้ ผู้พาตาน้อยกะอยู่นำแม่เฒ่าตาเฮินพุ่นละพี่น้องเอ้ย บ่ได้มานำ เพราะว่ายามกลางคืนบ่ได้เอาไปนำเนาะ มากับบ่าวคำสองคนพี่น้องเอ้ย ป้าพี่น้องไปลุ้นไปตามเด็กกับแม่ตาน้อย ว่าสิได้อยู่บ่หาเยื่องกะปอมมื้อนี้ บ่ได้เยื่องกะปอมอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย เห็นเพิ่นก็เอาว่าแต่แนวกินนะ ป้าพี่น้องไปเบิ่งนำเดียว มานหรือบ่มาน ไป ย่างมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วกะปอมนะ ป้า ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย คอแดงเนาะ ปอมคอแดง ตัวมันใหญ่นึง เป็นราคาได้พี่น้องเอ้ย กะปอมกะ เดี๋ยวนี้นะ เขาสั่งแล้ว โตละพันแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ สัตว์ราคาแพงกะ ราคาโตละพัน ย่างเลาะไปหาก้านอีกก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้โห สิแล้ว พวกหกก็ได้ เห็นเลยพี่น้องเอ้ย นะผู้ เอาไปเอาก่อน โอ้ย นอนหกนอนห้าอีกตัวนี้เถอะ ตัวที่นี่เถอะ อีกเป็นแปนนึง อ่ะ นี่พี่น้อง ก้านกะปอมไม่สบายเด้อพี่น้อง นี่ จับปั๊บ จับแล้วก็อ้าปากโลดกะปอมนี่ก็ได้ จับกะปอมย่าเลาะมานี่กะ มันเป็นอันนั้นพี่น้องเอ้ย หอนมะงิ้วพี่น้อง อันนี้เห็นเห็ดมัน งามเลยนะ หากระแตะตาออกก็มี แต่ว่าอันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย มันกระแดงแล้ว เออ แดดพอกละเนาะ กระแดงก็เอาพี่น้องเอ้ย เอามือเสียน้ำเอา นี่ ตัวงามเลยนะ เห็ดมันอันรุ่นได้ว่าดอกดำเลยพี่น้องเอ้ยนะ มายุ่มไม่ไงนะนี่ เสียดายแต่มันกระแดงเนาะ ว้าย ป้า ตัวนี้กำลังงาม ดอกน้ำท่านใหญ่ซ้ำ กระแดงก่อนสิ แต่เสียดายเนาะ นะ อันยุ่มนี่กะ หาก็ออก เออ หอนมะงิ้วนี่เห็ดมันออก นะนี่ เจอ เจอปะนี่ <laughs> เจอ เจอปะนี่ เอาเห็ดมันยากก็เห็นกะปอมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ กะปอมนอนก้านสบายพี่น้อง นอนแบบกะปอม จับปั๊บ นอนอยู่นะ อันกกมะยะเหม็นพี่น้อง หรือว่ากกไอ้เป่า อันนี้เมียกกมะยะเหม็น อีกจะกกดอกเลยนี่นะ ดอกงามนี่เนาะ เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ผู้อยู่สูงผู้ เพิ่นบ่ข้ามขึ้นไปจับเอา อยู่เทิงผู้ กะปอมนะ น้องกกมันยังเหม็นจนหลายนะเนาะจะเป็นกกมันยังเหม็น กกมันยาขี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านแม่ตาน้อยเอิ้นกกมันยังเหม็นพี่น้องเลาะมานี่บ่เห็นกระป๋อมพี่น้องเห็นแต่แมงม้าน่ะนี่แมงม้าก็นอนกกยังเหม็นคือกระป๋อมทั้งหมดเนาะ แมงม้าไม่ไข่พี่น้องเอ้ยน่ะนี่กกยังเหม็นกะ มะแก่มาแล้ว นี่หมานอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหมานอีกแล้วเด้อแม่ตาน้อยหมานอีกแล้วเด้อ เอาจับหน่อยเลยเฮ้ จะได้จะยองหมานพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว ให้เชื่อนางแมลงก็ไปเนาะ บ่เห็นจ้อยพี่น้องบ้านนี่แล้วบ่คำบ่เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยจับแล้วไหม ที่นี่ไปใช่ดอก คอแดงบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย โตกินี่ก็จับได้ลูดมือไปอีกเสียดายเนาะ มาหานอนตามพุ่มกระแดงพี่น้องเอ้ย เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
นี่นี่
เออ เอาไหม เลาะไปหาก้านน้ำมันนี่แหละ
อุ้ย
เน่ เน่ <laughs> ไปอีแล้วพี่น้องเอ้ย ได้แล้ว ว้าวยามมื้อแลงกระปอมไปบ่ยามมื้อแลงก็ไปคือดีอยู่ <laughs> เออพุ่มกระแดงนั่นแบบว่ามันมีหนาวเนาะนอนหลายตู้ นี่พี่น้องแม่ตาน้อยหมานนี่นะตัวใหญ่นึงขี้งอไปคือเมื่อกี้เนี่ยเนาะเอ็ดบเล่นแล้วพี่น้องเอ้ยจับโอ้ยว่าไปได้อตัวใหญ่แห้งนี่นะ อันนี้ว่ากระป๋อมข้อแดงพี่น้องเอ้ยเบิ่งเลาะเบิ่งข้างนั้นก่อนเธอยันมี ข้างนี้ ว้าวนี่พี่น้องเลียวไปก็เห็นรถนี่เอาละแม่มาข้ามเอาละแม่ว้าวตัวใหญ่ช่ำเดียวเลยนะ ตัวใหญ่คักอะไรนะ
โอ้จาก10ตัวพอก้อยแล้วก็ดอสำนี้ใช่
เหยื่อคักเหยื่อแห้งอันนี้เนาะ ไอ้ยังว่ากระป๋อมข้อแดงอันนี้นะจำนี้ไปจักก็ซื้อตัวละพันนะ พอเขามาสั่งกระป๋อมตัวละพัน แซ่บได้กระป๋อมเลย ตัวใหญ่จะมีจะหาบ่มีเลย ผมมาตาลพี่น้องเอ้ยผมมาตาลมันใหญ่นึงนี่กระป๋อม พวกกระป๋อม
คักอันนี้เนาะ
งามอันนี้นะเป็นตาขึ้นนางงาก็ได้นะ พวกมาตาลอยู่หน้ากับเจ้านี่ตามถุงแล้วพี่น้องเอ้ยจังหน้าพี่นี้แหละพี่น้องเอ้ยนะนี่ อันนี้นอนอยู่กกไม้กระแดง กาปอก กาปอกข้อแดงนะแต่ว่ายังไม่ทันได้เยอะไปเลยนี่นะคือตัวกินนี่เยอะแห้งเลยน้องจำนั้นใช่ปะ ปิ้งกระแซบแต่ไรเยอะๆแบบนั้นนะ แบบว่าชิ้นมันหลายเลยเด้ตัวน้อยในชิ้นยังไม่ทันหลาย หมานี่แหละเด้อพี่น้องนี่ ตัวใหญ่อีตัวนี้ก็ พาจับพี่น้องเอ้ยย่มันไป ไปแล้วก็ไปเห็นชนเลยนะมันดิบเฮาหู แมลงก็เฮาหูพี่น้องเอ้ย ลงน้ำช้างเขาอะ คำหาจะเล่าหาลูกพี่น้องเอ้ย ยังไม่เห็นหาจะเล่าหาลูกเก้ยเก้ยเก้ย คูดละเจ็บละ
ยังมีนก
มีนกว่ะ เจ๋งตู้เขาเอ็ดด้วยนะตะโมนอันนี้ มันบึ้มอยู่
น่ะเถอะนะ
เอาไหม
แม่น่ะยังไม่ฟังห้อยนะ
เอาไหม ไปเอา เจอ เจอได้
เป็ดนะ
ตกน้ำช้างเลย นี่น้ำช้างอยู่นี่ เออ
นี่
เอาแล้วไหม <laughs> ยังชี้บอกมันเจออยู่ มันไปกันแล้วนะก็เว้นจะวิท่าแล้วไปนะ <laughs> อันนี้กลางคืนดอยังไปนี่ อยู่ท่า เห็นนี่แล้วพี่น้องเอ้ยผู้อยู่สูงผู้เขาคำเอา ตัวใหญ่ไหม
โอ้ย โอ้ย
นี่มันครบเป็นไง
เออ
นี่นี่ปากมันครบตัวใหญ่หนึ่งตัวผู้ อันตัวผู้หรือใหญ่ล่ะกระปอมนะตัวแม่น่ะน้อยๆ เห็นติ๊กกะแตนพี่น้องเอ้ยนี่ตักกะแตนก็เอาเลยพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่นี่เนาะ ตักกะแตนโยงโยง อ๋อดีดเจ็บเท่าไรติ๊กกะแตนนี่เลย เห็นนี่แล้วพี่น้องเอ้ยผู้ตัวใหญ่นี่นะโอ้ยขี้งอไปเด้ รีบมาหูเลย ใหญ่คืออยู่ในหันเลยเนาะ ของมาตาลนั่นนะใหญ่กว่าอีกบ่อ๋อ ตัว เพื่อจะเห็นตัวใหญ่พอแห้งพี่น้องเอ้ย
มันมีหูเนี่ยมันมีนะ
ย่างเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ตัวแห้งดึกแห้งบรรยากาศหนาวพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะ ตอนนี้นะจะ9 โมงอะไรพี่น้องเอ้ยไหวดีเวลาก็เนาะแป๊บเดียวนึง <laughs> มาคำอื่นจะคอยนะนี่เด้อ <laughs> เลาะไปการเบิ่งแถวนั้นก่อนพี่น้องเอ้ยฝนก่อน <laughs> เป็นว่าคอยเอิญเป็นหาหันเอากระป๋อมมาเลยเนาะเฮ้ย <laughs> เป็นโตเนาะ นี่เห็นแล้วได้พี่น้องเอ้ยนอนกกมันยังหมิ่นไอ้นอนเพื่อนมันยังหมิ่น ตัวผู้โมนก็มีพี่น้องเอ้ยตัวบึ้มบึ้มอยู่ ยางมานำมาคำมาได้พี่น้องเอ้ยยาได้ไปดีแล้วก็เจ็บดีนะอันเล็บมันขูดกะกระปอมก็ได้ ตัวดาวลายนะแต่ว่าบรรยากาศนี่ก็เย็นเฮาเย็นเฮาพี่น้องเอ้ยลมพัด เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะนี่ ครับ อื้อหือ ตัวใหญ่อยู่ นี่แต่กระป๋อมข้อแดงเนาะ ก็ พูดเจ็บเลย เออ จับคอยังมันไปพี่น้องต้องจับแห้งๆ กระป๋อมก็ได้ พุ้มมันต้องกระแดงเลยนะ อ่ะกำลังเป็นดอก แม่ตาน้อยกาได้ยาแล้วพี่น้องเอ้ยหาการกระโปมนะเพราะว่าตอนนี้มันดึกพี่น้องเอ้ยแห้งดึกแห้งหนาวพี่น้องตอนนี้นะ ตัวดึกเต็กลมพัดแห้งนี่แม่ตาน้อยกาสิได้เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยนี้นะ เดี๋ยวพุละพี่น้องเอ้ยพบเด็กแม่ตาน้อยมื้ออื่นเช้าพี่น้องกระตากระปอมก็มื้ออื่นเช้าพุละพี่น้องเอ้ยอย่างเกมนะเมื่อก่อนบัดนี้ ตัวแล้วยิงจะจักเชงไปเลยห้องนะพี่น้องอ้องแอกอ้องแอกอะนะ กับเชียงตู้เขาผู้บ้านนากระปงพี่น้องเอ้ยโมนอีหลีเขาเนาะเขางานดองมาเลยเนาะ เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยพบเด็กกับแม่ตาน้อยมื้ออื่นเช้าพุ่นละ สบายดีตอนเช้าๆมาพบเด็กกับแม่ตาน้อยคือเก้าพี่น้องเอ้ยในแม่ตาน้อยก็สิได้เลาะไปหาเบิ่งมะแหงมากินกับมันโคกปอมก่อนพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้กินได้ไปหาเบิ่งมะแหงก่อนจังมาไอ้กินนะ ย่างไปเบิ่งก็อยู่บ่อนแม่ตาน้อยเอาหก่อนเนี่ยพี่น้องอยู่เหนือนี่ละ ย่างมาหดกุกมะแหงพี่น้องเอ้ยมาเอามะแหงก็ มากับตาน้อยสองคนไหม ตาน้อยก็เอาอยู่ปุ๊ปิดอยู่ปุ๊ ตาน้อยก็ได้ ผู้พาไปดิ้นนะผู้พา ดิ้นได้ เอามา เอาอีกก่อน เอาน้อยในอีกก่อน ตาน้อยว่าเอาน้อยในอีกก่อน เยี่ยมน้ำมาเด้ เกิบบีจะถือนะ เกิบมีอยู่บีถือเห็นว่าตาน้อย เห็นว่ามาแห้งนะ อยู่ถึงพี่นั่น ตึ๊บ ตึ๊บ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 จับ นี่ถึงหม้อผู้ เหลือมือละ ตาน้อยเหลือมือละ เออตาน้อยเหลือมือนะ เออ เอามาปิดเอานั่นเลยมันเหลือมือ โอ้ <laughs> ปิดในนี้จะว่าดออย่างเหลือมือนะเฮ้ยก็ปิดในนี้ปิดเป็นโพแล้ววะ <laughs> สบายดีแล้วบ่ตาน้อยมื้อนี้ ตาน้อยสบายดีแล้วบ่
ถอยไป ยิบเลยโอเคนะ
ปิดมาแห้งกาพอแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิได้หยางมาหื่นเมื่อหาให้อยู่กินก่อนบัดนี้ ฮะ <laughs> แม่ตาน้อยเอานะ <laughs> มือโคกระป๋อมกินก้อนแซ่บๆก้อนเนาะตาน้อยเนาะ ยางมาหอดหื่นอะไรพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิได้เอามาแห้งเอามาเว้นก่อน ปิดมาแห้งแค่ถุงชื่อ นี่บอนชื่อ ตอนนี้ก็พอแล้วเอามากินโคกระป๋อมแห้งงอตาชงเชื่อแล้วก็มาเฮอตาน้อยเชาะกระป๋อมมาตากระตาพี่น้อง เทาะแห้งๆตาน้อย ชะเล่าแห้งๆชะเล่าอ้อโอ้เห็นตาห่างห้อยยุ่มยางอยู่เทาะแห้งไหม แล้วบัดนี้ชามบามไปแล้วบัดนี้ โอ้ยตาน้อยนี่ มาแล้วเปล่า ฮะมาละ เออตัวหนึ่งเอามา
แตกก็มี
เออเอาแล้วแบบนี้
หมดละ
มาได้ เบิ่งกระป๋อม ติ๊กแต่งก็ติ๊กแต่งใหญ่พี่น้องเอ้ย คือว่าได้หลายเติบได้เพราะว่าการไม่ได้หึงอะ การหน่อยหนึงก็มา ตัวใหญ่ๆทั้งหมดเนาะ ตัวนี้ คอแดงชูชู มาจี้กระป๋อมโคก่อนพี่น้องบัดนี้โคเอาได้พี่น้องไม่ได้ไอ้กอยเด้ จะกินโคโคเอา โคจี้แบบว่าพอดำพอดีกับพ่อ จี้กะปอมแล้วได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิได้มาล้างก่อนบัดนี้ มาแช่เห็ดอันนั้นพร้อมพี่น้องเอ้ย แช่เห็ดมันพร้อมนี่ โคเชือกกะปอมเลย แกงเชือกกะปอมเลยนะ เห็ดมันนะจ๊ะ เห็ดมันก็กำลังงามเนาะ ล้างสองสามรอบพอแล้วพี่น้องเอ้ย จังงาม มาใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ใส่ขี้มันก่อน ตัวมันก็มันอันนี้นะ ยังมาทันแล้วพี่น้อง แสงแดดส่องขนาดนั้นพี่น้อง ใส่แล้วพี่น้องเอ้ยมาล้างก่อนมัน งามมาได้พี่น้องเอ้ย ล้างรอบนี้ก็พอได้ เพราะว่ามันงามเลย ขาวสวายอยู่เลย จึ๊บ นี่ ล้างแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมาพักบัดนี้ พักมันหมุนเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้แบบเป็นต้นนะเพราะว่าเฮาอยู่โคเนาะต้องพักมันหมุน พักหมุนๆแบบนี้แหละ โคกินแซ่บๆ แซ่บกว่าหมูคือหางมันพี่น้องกระโปม พักมันหมุนแบบนี้เลย
ตื่น
เออ
แม่ ใหญ่ๆ ไง ที่แม่กินไหม
พักแล้วได้บักละลายหนึงพี่น้องเอ้ยนะนี่สิได้อันมาเอาซิมอก่อน ตึก ได้หลายเนาะ เอากระปอมตัวใหญ่ๆทั้งหมดเลย ได้หลาย เอากระปอมใส่หม้อแล้วก็สิได้มาตำแจ่วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ตำแจ่ว ใส่โคกระปอม เชื่อบักละลายพี่น้องเอ้ยมาคิดกะ เชื่อบักละลายยังมีเพชรก็ยังมืดแล้วเลาะมาคิดนี่กะ มาคิดอ่อน หน่วยมันยังอ่อนกระตุกกระต้อยอยู่นะฮะน้ำจังมีเพชรนะ ตำแจ่วเละอะไรพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะได้มาอันปรุงเครื่องก่อน ปรุงเครื่องใส่หม้อก่อน หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามจิ๊บวายหม้อหน่อย เชื่อเนี่ย โอ้ยคือฮอตโบ ตามด้วยเกลือ เลยตัวน้อยเลย เป็นนู แล้วก็ โอจิคือพี่น้องเอ้ยนี่ ล้างแล้วเรียบร้อยผ่าแล้วล่ะ มือพักผักหอม ลงไป เต็มหม้อพอดี แต่ว่าเวลามันยอบก็บ่ได้นั้นดอกพี่น้องบ่ได้เต็มหม้อดอกนี่ จะได้ไปค้างหม้อบัดนี้ ปรุงเครื่องแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอามาค้างหม้อก่อนบัดนี้ หม้อน้อยเคียงใหญ่มีเหมาะสมอยู่เลย ปลาตัวพี่น้องเอ้ยหอมมะลิงติงตอยแล้วบัดนี้ค้างหม้อไปดังเติบก็พดได้พี่น้องเอ้ยจะได้มากล่นก็ ล่นพักลงก็ ตึก หอมขนาดทั้งหอมล่นแต่หม้อละ หอมซอยๆเถอะเนาะ เป็นน้ำพอดีพอดีพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซื้อน้ำลายนะน้ำพอดีพอดีน้ำพอดีตอนโคกระป๋อมแบบนี้นี่พี่น้องเฮ้ยถ้าแบบว่าซื้อน้ำลายนะบ่แซ่บซื้อน้ำแบบนี้แหละจังแซ่บนะน้ำน้อยๆแบบนี้แหละ สุกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยโคกระป๋อมแม่ตาน้อยกัน เดี๋ยวจะได้มาชิมก่อนพี่น้องชิมแล้วจังปรุง สุดยอดพี่น้องเอ้ยเผ็ดพอดีเข้มพอดีพี่น้องเอ้ยแต่ว่าพอดีเป๊ะผมก่อนวันนี้ แซ่บแซ่บ จับได้บ่ ชึบชึบว้าว ป่งหม้อโคกระป๋อมลงมาแล้วเรียบร้อยก็จะได้มาตักโคกระป๋อมหากินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ หอมเด้ หอมโฮจิคือพี่น้องเอ้ยหอมช่อยๆขนาด ตัวนี่ จำนี้ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่า คือเรามีผู้กินน้ำค่อยดอกมาเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เด้อกินปั้นข้าวสารแม่ตาน้อยเด้อแล้วได้พี่น้องเอ้ยในอยู่ในกินกะนี่ แนวกินกับกะมาตาน้อยกินข้าวบาทนี่
แม่ ข้าบาทเฮาเรา
นี่ละมาเด้อพี่น้องเด้อ ตัว
เยอะ เยอะ
เยอะบ่ฟาง กินกับตาน้อยสองคนนะเพิ่นก็กินมาละ เนาะตาน้อยแซ่บบ่ตาน้อย นี่เลยแซ่บนะนี่เลยแซ่บนะ <laughs> นั้นว่าสุดยอดนะ <laughs> มามาพี่น้องมา แซ่บๆไปแล้วเนาะ เพิ่นก็ไปกินนะ สุดยอด โหจะคือ เออสุดยอด
เดี๋ยวมันดำไม่พอได้บิวกินด้วยเขา
เอาไปเออ เอาไปนั่ง มีจริงไหม นะ แม่ตาน้อยกาได้กินข้าวยาละพี่น้องเอ้ยโคกระปอมมันน่ะกะบ่ได้ชื่อฉันพี่น้องเอ้ยเฮ็ดมันนั่นนะเพราะว่าอัน ชื่อเฮ็ดมันยันแบบว่า มันบ่แซ่บนะพี่น้องยันแบบว่าไปคนละทางนะ ยันบ่คือเชื่อแกงหน่อไม้ว่าแล้วกะแม่ตาน้อยเลยบ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวยาแล้วกะตาน้อยโชนออกมากลางหน้าพี่น้องเอ้ยออกมาหา ขุดกระปูตั้งแต่เช้านี่อย่าขุดกระปูนี่ยังบ่แล้วอยู่พาเพิ่นออกมาหาขุดกระปูอยู่กลางหน้าแล้วตอนนี้นะ พาตาน้อยออกมาขุดกระปูอยู่กลางหน้าพี่น้องเอ้ย คู่น้อยกับบีเอาอีได้ขุดกระปูนะจะได้คู่ใหญ่ๆพี่น้องเอาเต็มคู่ว้าตัวโปจะขุดกระปูเต็มคู่เดี๋ยวพ่อแห้ง เออ ที่ดินแห้ กระปูชื่อว่ากระปูพี่น้องเอ้ยน้อยจำนิ้วมือนิ้วโป้มือเพนเลยเอาหมดแต่น้อยใด ขุดกระคักเท่าได จักเว้าเร็วมันยิ้มมาน้อยอยู่พอดีกุ้งแล้วบ่ กุ้งละ กุ้งแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ตืบ กระปูขึ้นกัน ยังอีกตัวหนึ่ง กระปูช้อนเดียวว่า
ทำโตตัวเรื่องบอกอันว่าคูดอะไรไม่ได้แม่
จองหูไปลำเดียวว่า
ยินหูไว้
หูมัน
นี่หน่อยสาวว่า
หูน้อยก็เอา
แต่เดี๋ยวชั่วโมง
พี่น้องเอ้ยคือจีคุ้งกันละบัดนี้ ได้เปล่า ว้ายได้เขตวันนี้ เขตจีน่า เนี่ยทมูโลดแม่นว่าโกขุดกุ้งนี่แล้วได้พี่น้องเอ้ยเอาจกเอาบัดนี้ หูนี่ตื่นเนาะ
ตื่นนี่
ครบเด้อ ได้ช่องตัว แม่ ตัวแม่แม่นตัวผู้ อย่าอะไรพี่น้องคุดนะเพื่อแม่คุดแล้วบัดนี้เป็นผู้จกเพิ่นว่า
ตัวแม่เลย
ตัวแม่เปล่าทบแม่ขนาดก่อนนะ ทบ เออเอาเชมแล้วว่าซะเฮา จกได้แล้วเปล่า
อ่าฮะเฮ็ดดู นั่นหรอพอดีเลย
แค่นั้นนะ
โอ้เขาพอดี
<laughs> กระปูชองหูทัดดี แม่ตาน้อยกับตาน้อยกาได้พาได้ยาแล้วพี่น้องเอ้ยหาคุดกระปูนะเพราะว่าอันได้หลายตัวตัวแล้วพี่น้องเอ้ยได้อยู่ประมาณ20ตัวนี่แหละ คลิปนี้กาได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเท่านี้ได้คลิปหน้าหรือว่าวิดีโอหน้าพระจะพบดีกับแม่ตาน้อยใหม่นะเดี๋ยวแม่ตาน้อยก็จะได้ขอตัวไปหา จับไก่น้อยหาตุ้มก่อนพี่น้องเอ้ยห้องหลังหลังอยู่ตอนนี้นะเพราะว่า4 โมงแล้วพี่น้องเอ้ยค้ำไหวเวลากันเนาะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ละ บ๊ายบาย